Morning Podcast by Coach Jibb สวัสดีครับขอ ต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Good Morning Podcast นะครับซึ่ง เราได้เจอกันทุกเช้านะฮะ บางท่านก็เดี๋ยวผม start เหมือนทุกครั้งนะฮะ start กับ กาแฟนะครับ แล้วก็อยากจะ มาเริ่มต้นวันใหม่กับทุกท่าน ให้เป็นวันที่มีพลัง ให้เป็นวันที่มี ความภูมิใจ สำคัญมากนะครับเพราะในแต่ละวันเนี่ยบางทีเราก็ ส่วนใหญ่เราจะรู้สึกแบบ บ่นตัวเองรู้สึกแบบ คิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดไอเดียว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำ Good Morning Podcast Morning Podcast เพื่อ ให้ทุกคนเริ่มต้นวันอย่างที่เราตั้งมั่น อย่างน้อยที่สุดนะครับที่เขาเคยบอกว่าให้เล็งไปที่ ดวงจันทร์ใช่ไหม เล็งไปที่ดวงจันทร์ เพราะถ้าพลาด อย่างน้อยมันก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวนี่ แปลว่าถ้าเกิดสมมติเราตั้งแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนอย่างที่เราต้องการ อย่างน้อยที่สุด เราก็มีสิ่งที่เราเก็บไว้ภูมิใจได้ในทั้งวัน ก่อนที่เราจะนอน นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกท่านแล้วมันเป็นความจริงที่สุดที่ทุกท่านจะต้องจำไว้เนาะ นั่นก็คือ มันไม่มีความเพียรไหนที่ทำไปแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมาหรือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะมันไม่มีความจริงครับมันไม่ใช่ความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำด้วยความตั้งใจและเพียร เมื่อเราเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทันที ปัญหาคือเรามองมันไม่เห็นเฉยๆ เราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่คนอื่นอาจจะเห็นก่อนในตัวเราแต่เรามองไม่เห็นครับ พอเรามองไม่เห็นเราก็อาจจะดราม่ากับตัวเองโทษกับตัวเองว่าโอ้ มันไม่เห็นจริงเลยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่จริงฮะความสำเร็จมันเกิดขึ้นวันละนิดละหน่อย แล้วนี่คือสิ่งที่ความเพียรหรือความพยายามให้กลับมาที่ตัวเราแต่เราแค่มองไม่เห็น แปลว่าการที่เรามาฝึกในการตั้งมั่นกับตัวเองทุกๆวัน ในเรื่องอะไรก็ตาม ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นแบบมะรืนนี้ในสิ่งที่คุณต้องการเลย แต่มันจะเกิดขึ้น ในวันที่มันสามารถทำให้เราเห็นกับตาได้ แต่ผมบอกคุณได้เลยนะ ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะ คนอื่นคนรอบตัวคุณคนในชีวิตคุณนะเขาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณอย่างแน่นอน คราวนี้เรามาฝึกตั้งกันในทุกๆวันครับ ทุกท่านที่ตามผมก็น่าจะ ได้ยินเนอะวันนี้เรามาตั้งเรื่องความคิดเรื่องคำพูดเรื่องต่าง แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี คำตอบก็คือ วันนี้เราจะมาฝึก ขอบคุณครับ ขอบคุณกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา ไม่ใช่แค่วันนี้นะฮะ แต่เราจะเริ่ม วันนี้ เราจะขอบคุณกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราครับ ทั้งที่ผ่านมา วันนี้และอนาคต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอบคุณฮะ คุณจะเปลี่ยนเคมีในร่างกายของคุณ ได้อย่างดีเยี่ยม สิ่งที่เราฝึกกันมาตลอดคือเราฝึกขอ ฝึกอยาก ในการที่เราฝึกขอหรือฝึกอยากกับชีวิตกับ เบื้องบนกับ ฟ้ากับอะไรก็ตามเนี่ย เวลาเราฝึกแบบนั้นน่ะ มันทำให้จิตใจของเราอ่ะ ฝึกการเป็นผู้ที่ขาดแคลน ฝึกเป็นผู้ที่ขาดแคลนในจิตใจ ซึ่งถ้าเราฝึก เป็นผู้ที่ขาดแคลน พลังงานในร่างกายก็เป็นพลังงานสีเทาๆเหมือนไม่เต็มขาดแคลน ใช่ไหมฮะ เมื่อร่างกายของเรามีพลังงานนั้นอยู่ในตัวเนี่ย ร่างกายเราจะเป็นยังไงอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแบบสุขภาพหรืออะไรเพราะมันอาจจะลึกซึ้งไปใช่ไหมแล้วบางทีมันอาจจะตรวจวัดไม่ได้แต่คนที่มีจิตใจที่รู้สึกขาดแคลน ร่างกายเป็นยังไงไม่รู้แต่การกระทำของเขาอะครับ มันจะต้องกระทำอะไรบางอย่างที่มันดูแล้วมัน ไม่ปกติหรือดูแล้วมันดูเหมือนไม่เป็นคนที่มีความสุขเพราะมันขาดแคลนไงเก็ตไหม คราวนี้พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคิดโอ้ งั้นเราคงไม่อยากมีใครเป็นแบบนั้นรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมถ้าเราเลือกให้ตัวเองเป็น แล้วเราควรจะเป็นยังไงอ่ะ คำตอบคือเราควรจะฝึกตรงกันข้ามกับความขาดแคลนไงฮะ การฝึกตรงกันข้ามกับความขาดแคลนคือฝึกให้เรารู้สึกเราอิ่ม เรา fulfill เราเต็มเปี่ยม ใช่ไหมเรามีล้นเหลือเรามั่งคั่งหรือเราอะไรก็ตามเนี่ยคือให้มันเริ่มจากข้างในเพื่อทำให้ ร่างกายเรารู้สึก และการกระทำของเราสามารถเกิดขึ้นได้ คราวนี้ เวลาเรามาฝึกใช่ไหมฝึกให้มันเต็มฝึกให้มันเหมือน ล้นเหลือหรืออะไรก็ทำเนี่ย ฟังก็อาจจะแบบบางคน สามารถตีความผิดไปคิดในแบบต่างๆ ที่แต่ละคนก็ใช้จินตนาการของตัวเองใช่ไหมครับคราวนี้พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะไม่ออกมาอย่างที่ทุกคนต้องการผมก็เลย สรุปให้นะครับจากการที่ผมไปศึกษามา ทั้งจาก อาจารย์ชาวต่างชาติทุกๆคนที่ ได้พูดถึงเรื่องพลังงานกับชีวิต ทุกท่านกล่าวเป็นคำเดียวกันคือสิ่งที่เราต้องฝึกจริงๆคือการฝึกขอบคุณนะ ขอบคุณกับสิ่งที่เรา ได้รับมาแล้ว เพื่อเป็นการเตรียมพร้อม ที่จะขอบคุณกับสิ่งที่เรากำลังจะได้ในอนาคต ไม่ว่าสิ่งที่เราได้รับมาแล้ว หรือสิ่งที่เรากำลังจะได้ในอนาคตสุดท้ายเราจะใช้ feeling ตัวเดียวกันนั่นก็คือการขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ พลังงานของคำว่าขอบคุณแปลว่า เราได้สิ่งนั้นแล้ว เราชื่นใจ เราเบิกบาน หัวใจเราฟู เรามีรอยยิ้ม และเราก็ไม่อยากได้อะไรเพิ่ม แต่เราอยากจะช่วยผู้อื่น หรือแบ่งปัน นี่คือกุญแจสำคัญที่คุณจะเปลี่ยนแปลงพลังงานของตัวเองให้ไปในแบบที่คุณสามารถ ดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาได้เพราะการขอบคุณ คือการฝึก energy ของคุณ ให้เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณได้มาแล้ว เราจินตนาการในสิ่งที่เรายังไม่ได้ว่าได้แล้วมันยากครับ แต่เราฝึกในการที่จะขอบคุณ ในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ซึ่งมันใช้ emotion หรือ feeling เดียวกันกับวันที่เราจะได้ในสิ่งที่เราได้เนี่ย ไม่ยากฮะ แล้วผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับ ลองฝึก ขอบคุณในสิ่งที่มันใหญ่ กับชีวิตตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น ชีวิต ลมหายใจ ครอบครัว บ้านที่อยู่ สภาพชีวิตที่ตัวเองมี บางทีเราไม่ได้มองฮะเรามองข้าม เรา มัวแต่ไปมองสิ่งที่เราอยากได้ จนเราลืมมองไปว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย มันมีหลายคนที่ไม่มีเหมือนเรานะ บางคนมีครอบครัว มีคุณสามี มีคนรัก บางคนก็มีลูก บางคนยังมีงานทำ บางคนก็มีรถมีบ้าน มีอาหารทานครบทุกมื้อ มีเงินพอใช้จ่าย ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเดือดร้อนกับตัวเอง ก็ยังสามารถประคองชีวิตที่มีความสงบได้ แปลว่าเรามี แต่เรามักจะไม่ขอบคุณสิ่งนี้ทั้งที่เราไม่รู้เลยฮะว่าสิ่งที่คุณมีหลายๆคนเนี่ย คนอื่นเนี่ย เขาอาจจะนั่งอธิษฐานแล้วอยากได้แบบที่คุณมีอยู่ก็ได้ แต่การเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นนั้น ผมมองว่าบางทีมันก็ อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ ควรคิดควรทำเพราะแปลว่ายังไงเราก็ยังต้องการอย่างอื่นมาเปรียบเทียบอยู่ใช่ไหม แต่สิ่งที่เราควรคิดควรทำก็คือ เราควรมองชีวิตตัวเราเอง แล้วขอบคุณสิ่งที่เรามีครับ บางคนคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ครบ หรือบางคนบางท่านก็ไม่อยู่แล้วก็มี ลูก มีสัตว์เลี้ยงมีชีวิตที่มันหาความสงบได้เนี่ย สิ่งนั้นนะฮะคือสิ่งที่เราต้องขอบคุณ ขอบคุณที่ยังมีคุณสามีอยู่ขอบคุณที่ยังมีลูกคนนี้อยู่หรือขอบคุณที่คนรักคนนี้ยังจะขับรถมารับเราในตอนเช้าหรือขอบคุณงานที่เรากำลังจะไปอีกไม่นานเนี่ยอีกแป๊บนึงก็ถึงออฟฟิศแล้วว่าเรายังได้ทำอยู่ หรือบางคนอาจจะโอเคประสบปัญหาแต่เรายังขอบคุณที่ ตื่นมายังอยู่บนโลกใบนี้ยังอยู่บนเตียงของเรายังมีลมหายใจอยู่ สิ่งเหล่านี้ล้วน คู่ควรกับการขอบคุณเสมอ วันนี้ผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่ได้ฟังพอดแคสต์ในวันนี้ เราอาจจะมองในสิ่งที่เราอยากได้มาเยอะแล้ว เราอาจจะ มองในสิ่งที่เราอยากเป็น ฝัน จินตนาการ มาเยอะเหมือนกัน แต่วันนี้ผมอยากจะบวกเรื่องนี้เข้าไปด้วย ให้ทุกท่านลอง มอง ใช้ดวงตาคู่เดิมนี่แหละฮะไม่ต้องเปลี่ยนมุมมองอะไรทั้งนั้นนะ มองมุมเดิม แต่มองในสิ่งที่มี ยิ้มกับสิ่งที่มี ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรือจะเป็นสิ่งของ หรือจะเป็นสัตว์ จับในสิ่งที่มี ถ้าเป็นมนุษย์ เราอาจจะขอบคุณกับเขา ต่อหน้าด้วยคำพูด หรือจะเป็นสิ่งของเป็นบ้านเป็นรถของเราเราสามารถเอามือไปจับเขาแล้วขอบคุณนะที่ยังอยู่ด้วยกัน ใครอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ อาจจะเอาน้ำไปให้ท่าน หรือเอา อาหาร นะครับไปเสิร์ฟท่าน หรือบางคน ไปที่ออฟฟิศ ด้วยความวุ่นวายความเร่งรีบ แต่เราอาจจะหายใจลึกๆเอาออกซิเจนเข้าปอดแล้วมองไปรอบๆ แล้วยิ้มกับความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วว่า มันเป็นความวุ่นวายที่สวยงามนะที่เรายังนั่งอยู่ตรงนี้ หรือถ้าใคร ยังอยู่บนเตียง แล้วลืมตาขึ้นมา ฟังพอดแคสต์นี้ ก็ให้ขอบคุณตัวเองว่า ถ้าลมหายใจมันยังมีอยู่ครับ ความหวังที่เป็นไปได้ มันเป็นไปได้แน่นอน มันแค่ต้องเริ่มออกเดินทาง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาฝากทุกท่านในวันนี้ เรามาหาสิ่งที่เราต้องขอบคุณวันนี้กันดีกว่า และผมรับประกันว่ามันมีอย่างแน่นอน Good morning ครับ